ก็เอากาแฟออกก่อนนะครับ แล้วเราก็เทน้ำผึ้งกันประมาณ 2 ช้อนครับ ขาวจ้วนะเจี๊ยะ สวัสดีชาวโซเชียลได้เวลากาแฟกันครับ หัวกลมชงกาแฟครับ เช้านี้สวัสดีวันที่ 23 เมษายน 2566 ครับ อากาศยังร้อนอบอ้าวอยู่ เรามากาแฟกันดีกว่าครับเช้านี้เราจะ อเมริกาโน่น้ำผึ้งกันนะครับ โอเคอเมริกาโน่น้ำผึ้งป่าแล้วกาแฟที่เราใช้ก็ยังเป็นของ ถ่ำสิงห์อยู่ นะครับ วันนี้ผมใช้ดริปของ เวียดนามนะครับ ค่อยๆหยดลง ผมต้มน้ำเอิ๊กอ๊ากรอแล้ว โอเค จัดกาแฟกันครับ หนึ่ง อากาศร้อนครับ ช่วงนี้เลย ผมทานกาแฟเย็นทุกเช้าเลยตอนนี้ 2 แค่นี้เองง่ายๆ เดี๋ยวเรารอน้ำเอิ๊กอ๊ากเดือด แล้วเรามาดริปกาแฟ อเมริกาโน่น้ำผึ้งกันสักครู่ครับ โอเคก็เอากาแฟออกก่อนนะครับ แล้วเราก็เทน้ำผึ้งกัน ประมาณ 2 ช้อนครับ เรียบร้อยแค่นี้เอง โอเค ได้น้ำผึ้งเรียบร้อยนะครับ อยู่ที่ก้นแก้วแค่นี้ก็พอ หลังจากนั้นก็ รอ น้ำเอิ๊กอ๊ากเดือดสักครู่ โอเค น้ำเอิ๊กอ๊ากเดือดแล้วนะครับ เราก็มาปรุงกาแฟกันได้เลย ใช้ดริปเวียดนามก็เหมือนดริปปกติครับ ก็มีบูมกาแฟเหมือนกัน โอเค พอผ่านไป 30 วินะครับ ก็น้ำหนึ่งได้เลย ครีมาจัดเต็มครับ สวยงาม ทิ้งไว้ 1 นาทีครับ โอ้ค่อยๆหยดลงมาเลยครับ ครีมาจัดเต็ม ถ้าเป็นดริปเวียดนามนะครับ ผมจะใช้แค่ 2 น้ำ น้ำละ 1 นาที สวยงามครับ ผ่านไป 1 นาทีนะครับ น้ำก็จะลงไปประมาณครึ่งหนึ่ง เราก็ เติมน้ำ2ได้ โอ้โห ดูครีมาครับ สวยงาม ขึ้นมาขาวจั๊วะเลย ขาวจั๊วะน่าเจี๊ยะ โอเคครับ เดี๋ยวรอกาแฟลงหมดแล้วเราไปทานกาแฟกันครับ สักครู่ หัวกลมชงกาแฟ กาแฟ บ้านสิงห์ น้ำผึ้ง และน้ำเอิ๊กอ๊าก ด้วยดริปเวียดนาม เดี๋ยวกาแฟลงหมด เราใส่น้ำแข็ง แล้วเรามาทานอเมริกาโน่น้ำผึ้งกันครับ เก๊กนะครับ สวัสดีครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ โอเค เรียบร้อยนะครับ เราก็เอา ที่ดริปออกนะครับ แล้วก็ น้ำผึ้งมันข้นนะครับ ก็คนซะหน่อย โอเค ใส่น้ำแข็งได้เลยครับ
แล้วก็ได้สุขภาพที่ดี เพราะว่าเรามั่นใจว่าที่เราเก็บมาทานแล้วเข้าร่างกายเราทุกวันน่ะเรารู้ที่มาของเขา แล้วก็ไม่ได้มาจากการเติบโตจากเคมีที่มันจะต้องไปสะสมแล้วเกิดโรคในอนาคต
อันนี้มั่นใจได้แน่นอน
ค่ะ
โอเค เรียบร้อยครับ อเมริกาโน่ น้ำผึ้งยามเช้า เย็นๆ เดี๋ยวไปทานกาแฟกันครับ ยามเช้ากันครับ โอ้โห หอมหวานเย็นชื่นใจครับ